เออ
พี่ใจรู้จักโตโน่ไหม
รู้จักโตโน่ภาคินอ่ะดังมากเลยนะเว้ย
คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจ ทำไม่ได้ทำไม่
โตโน่เดอะสตาร์นะเขาไปว่ายน้ำข้ามทะเลตืดตืดตืด ว่ายน้ำเก็บขยะ แล้วก็หาเงินบริจาคช่วยเป็นผู้ชายในฝันพี่มากเลยโตโน่อะ
โอเคโตโน่นั้นเก๋ก็รู้จักโตโน่เก๋ไม่ได้หมายถึงโตโน่นี้เก๋หมายถึงโตโน่อีกโตโน่หนึ่งรู้จักโตโน่ไหมโตโน่
รู้จักแต่โตโน่สลัด
Τόνος Τράτα. Η γεύση του ξεχωρίζει. Ο τόνος Τράτα είναι ο μόνος που χρησιμοποιεί.
ทูน่าสลัดอะภาษากรีกเขาเรียกโตโน่
โอเคปลากระป๋องที่เขาขายตามซูเปอร์เขาเรียกโตโน่โอเคเข้าใจ
ปลากระป๋องที่ ปลากระป๋องที่คุณต้องการอะ
เข้าใจ เก๋ไม่ได้หมายถึงโตโน่ภาคินภาคินใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เป็นเดอะสตาร์ ที่เขาร้องเพลงและที่เขาแสดงหนังและที่เขาว่ายน้ำข้ามทะเล เก๋ไม่ได้หมายถึงโตโน่ที่เขาขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตโตโน่ปลากระป๋องเก๋หมายถึงโตโน่สละที่ออกเสียงของประเทศกรีกภาษากรีกค่ะ
ว่ามึงหมาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่าวันนี้เรามีความรู้สึกอยากรู้ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับภาษากรีกมันจะมีตัวตัวหนึ่งที่เป็นขีดขีดข้างบนของภาษากรีกทุกคำนะคะตัวนี้
อืมอืม อืม อืม
มันจะใช้กำหนดเสียง
อืม กำหนดการขึ้นเสียงถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ที่ไหนตัวไหนคือสระตัวไหนตัวนั้นคือต้องขึ้นเสียงสูงเข้าใจไหมคะ
การ ตัวนี้จะอยู่ที่สระเท่านั้นเหรอ
จะอยู่ที่สระเท่านั้น
ตัวนี้เรียกว่า
โตโน
ออกเสียงว่าต้นโน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่โตโน่ภาคินนะไม่ใช่โตโน่
ไม่ใช่โตโน่ภาคิน
ปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือโตโนโตโน
ตัวโตโน่เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเจอเวลาเราอยากจะอ่าน เราเห็นเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นจากอักษรตัวเล็ก
โตโน่จะไม่ใช้ในการเขียนภาษากรีกในอักษรตัวใหญ่
อืม
แต่ถ้าเขียนเป็นอักษรตัวเล็กเขาจะลงโตโนให้ขึ้นเสียง
อืมอืม
ในตัวสระนั้น แต่ถ้าพี่ใจเห็น ตามการเขียนว่าการเขียนของหนังสือประเทศกรีกประโยคนี้เขาจะขึ้นต้นประโยคด้วยอักษรตัวใหญ่และเขาจะตามด้วยอักษรตัวเล็กถ้าหากว่าขึ้นต้นด้วยอักษรตัวใหญ่และมันเป็นสระ เราจะต้องลงไม้เอกตรงนั้นลง TONO ที่ตัวอักษรใหญ่เพื่อที่จะได้ออกเสียงตัวนั้นแต่เขาจะไม่ลงข้างบนเขาจะลงข้างหน้า
ถ้าตัว อืมอืม อืม
เข้าใจไหมคะแล้วก็จะเขียนต่อไปด้วยอักษรตัวเล็ก
อืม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 มันเป็นคำมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
บางครั้งอ่ะจุดพวกนี้ถ้าเราจะใช้ส่วนมากจะใช้ในเวลาอ่าน
ใช่
หนังสือหรืออ่านต่างๆซึ่งพวกนี้มันใช้ประโยชน์ในการใช้ออกเสียงให้ถูกต้องซึ่งมันจำเป็นมากที่เราจะต้องเรียนรู้ตัวนี้ไว้นะคะโอเคงั้นเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ในการบอกเล่าให้ฟังเนี่ยจะเริ่มยังไง
ใช่ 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 อ่าน
เอาตัวโตโน่ที่มีสระมีทั้งหมดกี่ตัวก่อน
หนังสือ สระมีอยู่7สระค่ะในภาษากรีก
อือหือ
โอโน
เจ็ดสระมีอะไรมั่ง
7 สระ อัลฟา
อืม
โยตา
อือหือ
อีตา
อือหือ
เอปซิลอนโอมิครอน
อือหือ อือหือ
โอเมกา
อือ
อิปซิลอน
อืมเราจะมายกตัวอย่างการออกเสียง ในแต่ละ ของแต่ละสระ
สระค่ะ
เนาะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอัลฟาอัลฟา
อัลฟา
เราจะออกเสียงว่ายังไงจะยกตัวอย่างคำนะคะอย่างเช่น กาตา เราจะลงเสียงที่กาตา
ที่คำหน้า
ที่ ที่ A ที่อัลฟา
ที่คำหน้าเพราะฉะนั้นคำหน้าจะต้องเสียงสูงคือกาตา ฮะ
ทำไมออกเสียงที่คำหน้าในเมื่อกาอ๋อมาลง
สระใช่สระลงตรงคำหน้า
สระ
ตัว อักษรมันต้องมีสระมันถึงจะออกเสียงได้
กาตา
กาตา
ให้เน้นอย่างนี้เนาะ
โอเค คำนี้เหรอคะ
เปตรา
บราโว
เห็นไหมมันมีตัวโตโนที่ตัวเอฟซิลอนแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกเสียงว่าเปตรา
คำ เราก็ บราโว πάμε คำนี้
อีโย
ήλιος
อันดับอีเดียว
ήλιος
อีเลียส
Bravo
ออกเสียงทุกคำเลยอันเนี้ย
อืม
ตัวโตโนอยู่ข้างหน้าอี
ήλιος
อี
ใช่
อีอีเลียส
ใช่ค่ะโอ้ยพี่ใจเก่งอ่ะป้าแม่
สปีติ
Bravo
สโกนี
Bravo
ไม่ปกติก็จะอ่านว่าสโกนีนะ
อ่า
จริงพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเน้นที่โตโน่พอเราเห็นโตโน่เราต้องออกเสียงว่าสโกนี
σκόνη อ่า σκόνη ใช่ป้าแม่
กู acting เวอร์ อะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงเขียนอะไรของมึงเนี่ยเก๋
อันนี้คือซิกมา
ซิม ซี
ซิม
ซิมอะไรวะเป็นภาษาไทยเด้ตัวนี้แปลว่าอะไร
ตัวฟอฟัน
ซิมโฟนา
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 ใช่
ซิมโฟนา
ซิมโฟนาซิมโฟนาคือตัวอักษรที่ไม่ใช่สระ
โอเค โอรา
โอรา อ่า
ออราง่ายหน่อยอันนี้อ่ะ
โอราใช่
ทั้ง7คำนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคำที่มีตัวโตโน่อยู่ข้างหน้าเพื่อให้เราเน้นเสียงเนาะเน้นเสียงให้ชัดขึ้นประมาณนี้นะคะ
ใช่ ใช่อ่ะมันมีอีกอ่ะคำนี้พี่ใจลองอ่านดิ <laughs> มันมีตัวสระที่มันเป็นคู่รวมกัน
อ่าเป
เราจะเห็น
ปี
เป
เป เปอะไรวะเมื่อกี้กูลืมแล้ว
Perno
เปรโน
Perno
เปโน
Bravo Perno ถ้าหากว่าเห็นตัว A กับตัว E
อือฮึ
ผสมกัน
อือฮึ
มันจะออกเสียง A
อืมอ๋ออันตัวนี้คือเรียกว่า สระคู่
สระคู่ Δίσυφο
โอเค ตอนนี้เราก็จะมายกตัวอย่างตัวสระคู่
ใช่ค่ะ
สระคู่เนี่ยจะ มีเลยคือ
มันจะมี
มีอะไรบ้าง
มันส่วนมากเขาจะใช้มันจะมี AI คือ alpha iota A epsilon iota A omicron iota แล้วก็ omicron epsilon แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งคือE epsilon iota
อืม
ที่เขาใช้กันนะคะ
อืม ถ้าเป็นอัลฟาโยตาออกเสียงว่า
A
ถ้าเป็นเอปซิลอนโยตา
E
โอมิครอนโยตา
E
อิปซิลอนโยตา
A E
ก็อีอีก
ใช่ค่ะ
โอเมกอนอิปซิลอนออกเสียงว่าอู
U U
เออีอู
แน่แต่ว่าตัวไม้เอกจะอยู่ที่สระตัวที่สอง
อืมอืม
จะเน้นที่สระตัวที่สอง
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เจอสระสองตัวแล้วมีโตโน่ข้างหลังเราต้องออกเสียงอย่างนี้เช่นยกตัวอย่างคำว่า อะไรวะ แอมอ่ะ
Bravo
เห็นไหมกูเห็นแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นก็เห็นไหมไกล
เก่ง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 อ่ะตัวนี้
เปิ้ลหนอเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
เป
เปเปนอ
Perno
ยากมากเลยคำนี้เพราะว่าหลังตัว e epsilon นะมันมีรอ
จังตัว iota
เป ร์โน
เป
เปเปโรโน
Bravo
เอปซิลอนโยตาอย่างเช่นคำว่า
ตัวนี้
ซิโก
E
อ่ะอีโกส
είκοσι
อีโกซี
ที่20อ่ะ
อีโกซีเห็นไหมว่ามันจะมีสระ
Bravo
สองตัว
ใช่แล้วก็ออกเสียง
ค่ะ อ่ะอีแม่
Είμαι
อีแม่
อีทีนี้เรามา
เสร็จแล้วตัวอย่างการออกเสียงโอมิครอนโยตา
เนี่ย
คิอะไรวะ
อี
อีสอีซา
Κοίτα
กีตา
κοίτα
อ้าวทำไมกีตา
κοίτα
กีตา
κοίτα
อ๋อเมื่อตอนแรกพี่อ่านว่าโคยตาใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ตัวก้อยมันอีกเรื่องหนึ่ง
กีตา
Κοίτα O E ออกเสียง E พี่ใจ
อ่ากี
οικογένεια
อ่า
οικογένεια เขาเขียนว่า οικογένεια เนีย
อ๋อ เพราะฉะนั้นพอมีอีโกเยเนียก็จะอ่านว่าอีโกเยเนียเพราะว่า โอมิครอนอีต้าไม่มีไอ
ไม่มี TONO
มันถึงได้อ่านไม่มี TONO
ถึงอ่านธรรมดา แต่เราจะอยากให้ว่ารู้ว่าตัวนี้ออกเสียง e เราก็สามารถว่า οικογένεια
อ๋อ μάλιστα
ไม่งั้นถ้าเราจะอยากจะออกเสียงตรงนี้ก็ κοίτα
อ่า
นะ
โอมิครอน
โอมิครอนอิปซิลอน
โอมิครอนอิปซิลอนยกตัวอย่างเช่นคำว่า κούπες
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 κούπες แล้วก็มีอีกคำหนึ่ง
κούπες
κούπες
κούπα
σκούπα เก่งอ่ะพี่ใจ
เนี่ยตัวยกตัวอย่างคำง่ายๆคำง่ายๆพวกนี้ถ้าเรา
ใช่
attention ตัวโตโน่เราก็จะอ่านภาษากรีกได้ง่ายขึ้นนะคะ เราหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ยังไง ชอบไม่ชอบยังไงคุณช่วยคอมเมนต์บอกให้เราฟังด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันเดียว